เลยเหรอ อุ้ยมีเสียงด้วยอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยสิบนาที
เออน้ำตาล
ทำไมอ่ะ
何お前はもう死んでいる。
ฮัลโหลทุกคนวันนี้เราก็มาในธีม Squid Game นั่นเอง เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะทุกคนมาเที่ยวคาเฟ่ที่แบบ มีขนมน้ำตาลแผ่นนะทุกคนนี่แล้วก็แบบเป็นคาเฟ่เปิดใหม่แถวบ้านเนาะก็ ตื่นเต้นมากเราก็เลยแต่งตัวมาเลยละกัน แล้วก็เหมือนเขาจะมีแบบเกมให้เล่นด้วยเพื่อแลกกับของรางวัลโดยการแบบแกะน้ำตาลก็คือเราเข้าไปดูกันเลยเนาะชื่อร้านว่า Jasmine Cake นะทุกคน ค่ะ เมนูเค้กซึ่งดูลาย ไปดูลายใกล้ๆเลยแล้วก็ เค้ก Squid Game มากก็คือ หางตุ๊กตาแล้วก็มีโลโก้ต่างๆคือแบบร้านน่ารัก
เค้กอะไร เอาอะไร
เราได้สิ่งนี้มาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแกะเพื่อลุ้นรางวัลกันนะ จะแตกหรือจะตายหรือจะพังหรือจะได้
แกะไปเลย แกะแล้วลูก แล้วลูกจะเลีย
เลียเลยเลียเลย
เลียด้านหลังเลียด้านหลัง
ด้านหลังด้านหลัง
เหมือนในเกมอ่ะ เลียเลยลูกเลียข้างหลังข้างหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ด้านนี้อีกด้าน
เลียเลียตรงนี้ก่อนเออเลียเลียตรง
เลียตรงที่มันมีแบบร่อง ด้านล่างด้านล่างหน่อย
เนี้ยตรงเนี้ย เลียกันเลียกันใจนะเออ
ทำไมเลียช้าอย่างนี้
เฮ้ยก็เหมือนในเกมเลยเลีย
ค่อยๆด้วยนะ อ่าอันนี้ก็คือของน้อง
เออ
แต่ว่าของเราเนี่ยจะมีการจับเวลาเกิดขึ้น โอเค
พอละอ่ะ
โอเคทุกคนจะมาเริ่มแกะกัน เฮ้ยมันมีความกรอบมากเลย นี่ ทุกคนดูนะจะจับเวลา เริ่มเลยเหรอ อุ้ยมีเสียงด้วยอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยสิบนาที เฮ้ยมันจะพังไหมอ่ะ
โดนยิงแล้ว
เอาใหม่ได้ไหมไหมอ่ะ
何お前はもう死んでいる。
เอาใหม่ไม่ได้แล้ว ทำไมก็สามสิบห้าบาทเหรอไม่ล่ะ
หัวร้อน โอ้ยเอาของเจ้าขาไงเจ้าขาอยากได้พังซะหน่อย
เออเจ้าค่ะ
อ่าเจ้าขาจับเวลานะค่อยๆค่อยๆ
ไม่ไม่ไม่ก็ เออกินเลย
กินเลยไม่ต้องไม่ต้องมาแกะอะไรยาก เออมันยากมากเลยอ่ะเหล็ก
เอาไปเช็คไหม เหมือนในเกม
เออมันเหนียวด้วยนะ ทุกคนเมื่อกี้เมื่อกี้ก็คือเราเหมือนทดลองอันนี้คือของ
มันเหนียวเพราะว่ามันโดน เออ
<laughs> ก็คือน้องแอบแกะให้เรา โอ้ยจะรอดไหม
เลียข้างหลังสิเลียข้างหลัง
เลียเลยเนาะโอเค
เออเลียข้างหลัง
ต้องถอดแมสแล้วแหละ
เออ
อุ้ยมันหอมมาก
มันก็คือน้ำตาลอ่ะลูก เออน้ำตาล เหมือนขนมปังเลยเหมือนคาราเมล เออ เตาเมชัดๆเลย
เขินมาก
เออ
แต่อันนี้มันมีความน่ารัก
เร็วเร็วเร็วเออได้ละเร็วเร็วเร็ว
เท่าไหร่แล้วเนี่ย เจ็ดนาทีอยู่
อย่าทำอย่างนั้น อย่าทำอย่างนั้นลูกก็กินไป
เธอเธอก็มีของเธอ
เธอก็เรื่องของเธอละ
อ่าเริ่มอุ๊ยมันมีแสงตรงนี้ด้วยทุกคน เออเป็นแสง
เออ
โอเคเลียแล้วมันช่วยจริงๆอันนี้คือจริง
เออ จากแสงข้างหลัง
แบบมันก็เริ่มมีแต่ยังก็ไม่ได้เยอะค่ะต้องเลียไปเรื่อย
เออ
ๆเลียไปอีกสิ
เร็วอย่าโดน เร็วเร็ว เดี๋ยวแม่เองยิง
เออพอเลียแล้วมันแป๊บเดียวได้แบบ คือถ้ามันแข็งมันจะแบบ
เปราะ
เออแล้วมันก็จะไปทางอันเหมือนเมื่อกี้
เออ
เมื่อกี้ก็คือเหมือนเป็นการทดลองละกัน ตรงเนี้ยยังยังไม่ค่อยละลาย
แตกแล้วนะ เออ แล้วก็เรียนอะลูกถ้าลูกจะแกะแล้วก็เรียนอะ เข็มแทงมืออย่าทำอย่าง
ทุกคนน้ำลายจะเยอะ กี่นาทีแล้วว้าย ว้าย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  อุ้ยอีกนิดเดียวทุกคนกี่นาทีดู
เร็วเร็วสู้สู้สู้
ห้านาทีก็ชิวๆปะ
เออห้านาทีละ
เออ
ยังยังใกล้แล้วลูกใกล้แล้ว ว้าว โอ้ยหาความรักความเมตตา
อีกแล้วอ่ะ
จบ เออไม่ใจเย็นๆนะอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวใช่ไหม
stop ไปแล้ว
ไม่เป็นไรก็แพ้
สามสิบบาทสามสิบบาท
ก็ไม่เป็นไรเราก็อดได้ครับเค้ก
แค่นั้นเอง
แต่เราก็มีเค้กที่สั่งไว้ จริงเหรอมีชิม มีสาม layer นะเป็นบลูเบอร์รี่ อืมอืม งงมาก ก็กินของที่เราสั่งก็ได้ อดได้ของแถมเลย รีวิว candy คือหอมคาราเมลมาก แล้วก็มันก็คือน้ำตาล ผง นั่นแหละ หอมดี นี่เราก็ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เราก็ซื้อเองประเดิม ให้เจ้าขา เดี๋ยว
แม่เป็นเค้กเหรอ
อันนี้เป็นสามเหลี่ยม ว้ายน่ากลัวมาก
รางวัลเมื่อกี้ไง
ชิมชิมเลยชิม
ใช้ช้อนสิลูกอย่าใช้
โอ้ย ทำไมอย่างนั้นนะ อ่ะกิน
ว้าว
โอ้ยกินเป็นตัวเลยเหรอ น้ำตาลบ้านค่ะต้องค่อยๆกิน แล้วเธอ แบบดี อร่อย มีทั้งเกม มีทั้งแบบขนมก็คือดี โอเคทุกคนวันนี้เราก็เฟลกับการแบบ แกะน้ำตาลอดได้คัพเค้กเลย แต่ว่าคือก็ซื้อรางวัลปลอบใจให้ตัวเองเนาะแต่ว่าเราดู อี พี หน้าเพราะ อี พี หน้าเนี่ย เราจะมาแก้ตัวโดยการทำน้ำตาลเองซะเลยแล้วก็ลองแกะใหม่ ก็รอดูเนาะว่าแบบรอบต่อไปเนี่ยมันจะแกะสำเร็จไหม คือบอกเลยว่าแบบมันไม่ได้ง่ายอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคือ
แบบเปราะบางมากคือกดเข้าไปนิดเดียวคือสะเทือนไปทั้งแผ่นนะคือแบบ เออเอาให้รอดคือยากมากจริงๆ
แต่เดี๋ยวเรามาแก้ตัวกันใหม่รอบหน้านะ วันนี้ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ แล้วก็นี่ร้าน Jasmine Cake ก็เป็นร้านใหม่เลย ก็อยากให้ทุกคนลองมาตามกัน เพราะว่าเขาก็มีแบบลูกเล่นหลายๆอย่าง แล้วก็ทางร้านเนี่ยเขาแต่งสวยมากเนาะ อืม โอเค เอาเป็นว่าวันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย